ราศีมังกรครับดวงการเงินนะฮะช่วงเดือนกุมภานะครับ ถือว่าเป็นเดือนที่2นะครับจากปีใหม่นะมาเริ่มครับ เรื่องแรกครับ ยังไงดวงการเงินนะครับดาวการเงินเนี่ยมันมีรายรับเพิ่มขึ้น หรือมีช่องทางการหาเงินพิเศษเพิ่มขึ้น มีโอกาสได้เงินฟลุกๆจะว่าไปครับมันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เรื่องงานพิเศษหรือว่ามีช่องทางการงานช่องทางอื่นๆนะครับ บางท่านนะครับ ช่องทางการเงิน มาจากเรื่องของคนในครอบครัวหรือแฟนช่วย support 2 บางคนช่องทางการเงินมาจาก การลงทุนนะครับก็จะมีกำไร 3 ช่องทางการเงินนะครับมาจากโชคฟลุกๆนะครับ หรือบางคนจะค้าขายก็ขายดี หรือมีวิธีทำกำไรพิเศษนะฮะ มันมีดาว ถึง3ดวง มันดาวเด่นๆทั้งนั้นนะครับ โคจรเอาเงินมาให้ ก็เรียกว่าโคจรอยู่ในตำแหน่งกดุมภะนะครับ มีช่องทางการเงินอื่นๆบางทีอย่างนะครับเพื่อนๆถ้าสมมติว่า จะหาเงินมาชำระหนี้สิน และกลัวและกังวลที่จะมีเงินเข้าหรือเปล่าหรือว่าจะพอหรือเปล่า ก็โอเคครับจังหวะดาวมันได้นะฮะ เรียกว่า โอกาสจังหวะแล้วก็ เรื่องของโชคนะครับมันมาพร้อมๆกัน ในช่วงเดือนกุมภานะฮะ สำคัญข้อนึงครับผมยังดูนะว่ามันมีโอกาสที่จะมี งานด่วนพิเศษนะฮะหรือถูกใช้ไว้วานอะไรเยอะหน่อย มันอาจจะเป็นช่องทางการเงินอื่นๆนะครับหรืออย่างน้อย ถ้าใครที่มี หรือว่าเคยทำงานพิเศษเรื่องอะไรมา ช่องทางการเงินนั้นๆหรือช่องทางการเงินเดิมๆที่เคยได้มานะครับ ช่องทางนั้นมันจะเปิดมาพอดีนะครับ เพราะแต่ละคนแน่นอนว่า อาชีพแตกต่างกันเนาะ ฉะนั้นการรับเงินมันก็แตกต่างกันถูกไหมฮะบางคนนักทำธุรกิจบางคน ทำงานราชการบางคนค้าขายนะครับหรือบางคนเป็นพ่อบ้านแม่บ้าน ช่องทางการเงินย่อมแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันในช่วงเดือนกุมภาคือ มีเงินเพิ่มขึ้น กว่าเดิมนะครับ ก็อยู่ที่ว่าเราจะเก็บยังไงด้วยนะครับ จริงๆดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งเงินทองนะฮะดาวพุธมันคือ วาจานะฮะปากวาจานี่แหละ มีโอกาสที่จะพูดคุยเจรจาติดต่อต่อรองสมมติว่าใครที่ จะเป็น เซลล์เป็นนายหน้าซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยนหรืออะไรก็ตามที่ ใช้ช่องทางวาจานะครับหรือเอกสารในการ หาเงินในการรับเงินเนี่ย มันก็จะมีเงินในส่วนนั้นเข้ามานะครับ มันมีดาว ที่เกี่ยวกับเรื่องของ <coughs> คนเมตตานะฮะหรือเรียกว่าใครที่ ทำงานอะไรอยู่นะฮะมีคนเมตตาหรือผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริม ฉะนั้นเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ มีโอกาสใหม่ๆ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับคว้าไว้ก่อนนะครับ บางทีนั้นเพื่อนครับมันอาจจะเป็น ให้ต้องทำงานหรือว่ามีอะไรพิเศษก่อนหรืองานจ็อบบางทีต้องให้ช่วยใครนะฮะ พยายามใครใช้อะไรก็ตามทำได้ทำนะครับผมดูว่ามันมี โอกาสที่จะต่อยอดหรือได้ connection ดีๆนำพาไปสู่งานใหญ่กว่า นำพาไปสู่งานพิเศษหรือ มันกลายเป็นเงินในเวลาต่อมานะฮะ ฉะนั้นมันจะยุ่งๆเยอะๆหน่อยนะฮะในช่วงเดือนกุมภาในภารกิจต่างๆแต่ รับได้ทำได้แล้วก็มีโอกาสได้โชคฟลุกๆนะครับ เผื่อว่า ใครที่ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเนาะก็ทิ้งไว้หน่อยนะฮะแต่อย่าโอ้โหแบบทุ่มเทเต็มที่นะได้เห็นแหมมีโชคใช่ไหมจัดเต็มที่นะครับโชคมันมาในระดับหนึ่ง สำคัญอีกข้อหนึ่งฮะ ดวงแฟนให้โชคให้ลาภนะครับ ช่วงนี้ถ้าใครที่มีแฟนนะฮะ แฟนจะซื้อของให้แฟนจะ พาไปเที่ยวพาไปทานก็เป็นโชคอีกแบบนะฮะเป็นโชคลาภลาภปาก แล้วก็ลาภตาลาภใจก็คือ พาไปเที่ยวพาไปทาน หรือได้ไปในที่ที่เราอยากไปนะครับ จังหวะดาวมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ คนช่วยเหลือนะฮะ มันเป็นเดือนที่ถ้าสมมติมีเรื่องเดือดร้อน เรื่องเงินทองเดือดร้อนเลยก็ตามนะครับมันมีคนช่วยมีวิธีที่จะ หา คนหรือหารายได้ทางใดทางหนึ่งพิเศษเลยทำให้การหมุนเงินดีขึ้นนะฮะจริงๆดาวประจำตัวเราคือดาวเสาร์โคจรอยู่ตำแหน่งเงินทองด้วยแหละ มันหมายถึง ช่วงนี้จะมีการ ขวนขวายหาเงินหรือหารายรับพิเศษ เป็นพิเศษด้วยนะว่าไปนะครับ มันมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะฮะเผื่อว่ามีใครจ้างงาน เผื่อว่าไปเจอช่องทางการลงทุนหรือว่า มีวิธีอยากพูดคุยอะไรก็ตามให้ อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อเรา เขาซื้อของของเรา เขา ตกลงนะฮะอะไรที่เราต้องการอนุมัติอะไรบางอย่างให้เรานะฮะเห็นไหมครับว่า ทุกๆทางมันเป็น ช่องทางการเงินที่ดีนะครับทีนี้ผมก็ต้องดูว่ารายจ่ายมันมีนะไม่ใช่ว่าต้องรายรับอย่างนี้นะฮะรายรับเราเพิ่มมากขึ้นแน่ๆให้ความสบายใจได้ว่ารายรับยังไงก็เพิ่มมากขึ้นมากกว่าเดือนมกรา เพียงแต่ว่ารายจ่ายมาดูซิว่ามีอะไรบ้างที่ เราพอจะ ต้องรู้แล้วก็ อุด รอยรั่วนะครับเรื่องแรกครับ ดาวเกี่ยวข้องเรื่องเข้าของเครื่องใช้ ในเดือนกุมภาเนี่ย ของใช้ส่วนตัวอุปกรณ์ไฟฟ้า อุปกรณ์สื่อสารนะฮะอะไรก็ตามที่เป็นของใช้ของบ้านหรือของครอบครัวหรือของตัวเองเสียหายพังนะฮะ มันก็อยู่ๆ โทรศัพท์รวน อยู่ๆ สาย ไฟสายชาร์จพังเรื่องอะไรก็ตามเนี่ยคือมันเป็น จังหวะที่ ดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของ รายจ่ายฉับพลันมันมานะฮะ ถ้าเรารู้ว่าโอเครอยรั่ว คือรายจ่ายฉับพลันเหล่านี้ เราก็ได้รีบแก้รีบเคลียร์รีบจัดการนะฮะ จริงๆจังหวะดาวอย่างนะฮะรายจ่ายอย่างคือระวังคนกู้ยืม แต่ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะพอ หาวิธีป้องกันได้นะแล้วก็ รายจ่ายคือ รายจ่ายที่คาดไม่ถึงระวังคนคดโกง หรือไปกดปุ่มอะไรแล้วดูดเงินนะฮะหรือว่า พลาดนะฮะจะระวังมิจฉาชีพโอ้ว่าไปนะฮะช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย เงินมันมีเข้ามากกว่าปกติ แต่จุดอ่อนหรือรอยรั่ว มันมีเพียบเลยนะฮะพยายามอุดดีๆ ใครกู้ยืมต้องระวัง ลงทุนก็ได้นะแต่ห้ามโลภนะฮะ เห็นเขาลงกันหนักเลยเราไม่รู้เรื่องเราก็ลงบ้างแล้วกันนะฮะ ไม่รู้เรื่องรู้ราวนะฮะเห็นก็ลงกันอันนี้อันตรายนะครับ ระวังนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ การต่อมานะครับ ในช่วงเดือนกุมภา มันมีไอเดียที่คิด อยากทำอะไรส่วนตัวเป็นพิเศษนะฮะ จะเป็นเรื่องงานหรือจะเป็นเรื่องของการหารายได้หรือผลประโยชน์ต่างๆ ก็ให้รู้ว่า ทำได้ทำนะฮะมันเป็นจังหวะที่เหมาะกับการทดสอบทดลองอะไรใหม่ๆ แต่ต้องมีความเชี่ยวชาญในระดับหนึ่งนะ แล้วก็อีกอย่างครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายของบ้านและครอบครัว ช่วงนี้มารัวๆครับว่าไปครับบ้านครอบครัวคนใกล้ตัวช่วงนี้ เราจะจับจ่ายใช้สอยกับสิ่งเหล่านี้ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นพิเศษนะฮะนั้นอะไรที่มันอุดรอยรั่วหรืออะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องซื้อ หรือยังไม่จำเป็นต้องไป ก็เบรกๆเบาๆได้นะฮะยิ่งช่วงนี้ อากาศไม่ค่อยดีนะ <laughs> ออกไปข้างนอกระวังหน่อย ทีนี้ฮะดูอย่างหนึ่งคือ สุขภาพร่างกาย มันมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพร่างกาย ตัวเราหรือคนในครอบครัวนะฮะก็ต้องระวังเขาป่วยกันไม่สบายนะว่าไปนะครับ ระวังเรื่องของ ป่วยนะฮะป่วยไปป่วยกันมานะฮะติดเชื้อกันมาฉะนั้นระวังเรื่องสุขภาพร่างกาย มันเป็นรายจ่ายส่วนหนึ่งที่ บางทีเราก็ไม่อยากให้เกิดนะแต่ว่า อย่างที่บอกเข้าของเครื่องใช้พังหรือสุขภาพร่างกายแปลว่า มันมีเคราะห์มาทางเรานี่แหละ มันจะมาตกที่ร่างกายถ้าเราป้องกันดีมันอาจจะไป ตกที่ทรัพย์สินบางอย่างนะฮะมันก็ยังดีหน่อยที่ไม่ใช่ร่างกายเรา ไม่ใช่แบบอุบัติเหตุอะไรพวกนี้นะฮะ สำคัญข้อนึงนะฮะดวงมีโชคฟุกนะครับเพื่อนๆรู้เลยว่า เมื่อไหร่ที่เดือนนี้ จะเป็นสัปดาห์หรือวันไหนที่มันจะถ้าจะช็อต อยู่ๆจะมีเงินเข้ามาอยู่ๆก็มีวิธีที่ หารายรับพิเศษแล้วอยู่ๆมันก็ได้เงินบางส่วนเข้ามานะฮะโอเค ครับช่วงนี้เดือนนี้เป็นเดือนที่เงินดีขึ้น หาวิธีอุดรอยรั่วให้ได้เงินจะเหลือครับโชคดีครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ